นี่คืออสุรกายที่มีชื่อเสียงที่สุดใน SCP ที่ไม่ว่าคุณจะพยายามทำลายมันเท่าไหร่ แต่สุดท้ายคุณกลับต้องกลายเป็นเหยื่อของมัน ดูคลิปนี้ให้จบนะครับกับ SCP-682 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Hard to Destroy Reptile ที่เป็น SCP ที่อันตรายที่สุดและยากที่จะควบคุม SCP-682 หรือ Hard to Destroy Reptile นะครับมีลักษณะคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลาน มีลำตัวขนาดใหญ่และมีความสามารถพิเศษหลายอย่างที่ทำให้มันนะครับยากที่จะถูกทำลาย และมันนะครับยังมีความสามารถในการรักษาตัวเองได้อีกด้วย และ SCP-682 นี้เองนะครับยังเป็นปฏิปักษ์ต่อมนุษย์ โดยนิสัยของมันนะครับชอบทำลายหรือก่อความเสียหายต่อสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งของที่อยู่รอบตัว และถ้าหากใครก็ตามนะครับที่พยายามจะทำลายเจ้า SCP-682 มักจะต้องพบกับความล้มเหลว เนื่องจากร่างกายของมันนะครับมีความสามารถในการทนทานต่อแรงโจมตีได้ดีนั่นเอง และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่อยากพบกับเจ้า SCP-682